สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ตุลากันคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับผม
ค่ะวันนี้ก็จะมาทำหมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ หมูนี่ค่ะ หมูหนึ่งกิโลครึ่งนะ เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งทัพพี น้ำปลากับ ซอสฝาเขียวทัพพีครึ่ง น้ำมันงาทัพพีครึ่ง กระเทียมหนึ่งทัพพีค่ะอ่ะ มาดูกันเลยค่ะ ถ้าเป็นหมูหนึ่งกิโลนะคะ เราจะใส่ซอสฝาเขียวกับน้ำปลาอย่างละครึ่งทัพพี รวมกันได้เท่ากับหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็น้ำมันงาหนึ่งทัพพี น้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าหนึ่งกิโลนะคะ แต่วันนี้ครูพันธ์ทำกิโลครึ่งค่ะ นวดประมาณเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ จนถึงการนวดเสร็จก็ประมาณสิบห้านาทีนะคะ อาจจะเลยเวลานิดหน่อยนะ เพราะว่าครูใส่คำพันธ์เพิ่มแทรกเนื้อหาสาระภาษาไทยลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ นวดไปเลยค่ะครูฤทธิ์ขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะท่องบทอาขยานทำนองสนอสนอสารอ่านทำนองสนอ บทอาขยานบทหลักนะคะ บทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาเหมือนสินค้าจากดรุณศึกษาเล่มสามค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ โดยครูคำพันธ์ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญภาษาไทยสาขาภาษาไทยค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่า อยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาง เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาสาย เป็นเสบียง สติ เป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้ อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้ว ส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจง เอาหูตา เป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้ สินค้ามา คือวิชา อันพิสมัย จงมั่น มั่นหมายใจ อย่าได้ครานการวิชา จบลงไปเรียบร้อยนะคะหนึ่งจบค่ะ สนอสารอ่านทำนองสนอนะคะวิชาเหมือนสินค้า ต่อไปคุณครูคำพันธ์จะท่องรอบที่สองค่ะจบ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทอาขยานบทหลัก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาเหมือนสินค้าจากดรุณศึกษาเล่มสาม โดย ท่องอ่านทำนองสนอ สนอสารอ่านทำนองสนอโดย นางคำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่า อยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาสาย เป็นเสบียง สติ เป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชา อันพิสมัย จงมั่น มั่นหมายใจ อย่าได้ครานการวิชา จบลงไปแล้วค่ะรอบที่สองค่ะวิชาเหมือนสินค้าค่ะ คุณครูพันธ์จะท่องรอบที่สามให้ฟังอีกค่ะ บทอาขยานบทหลัก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จากดรุณศึกษาเล่มสาม ผู้ท่องบทอาขยานทำนองสนอนะคะสนอสารอ่านทำนองสนอท่องโดยคุณครูคำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยค่ะ รอบที่สามนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่า อยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียร เป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่าง สมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาสาย เป็นเสบียง สติ เป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้ อย่าให้เอียงตัดแล่นเลียงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกองแก้ว ส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจง เอาหูตา เป็นลาตา ฟังดูลม ขี้เกียจ คือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่น มั่นหมายใจ อย่าได้คราน การวิชา จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่องบทอาขยานทำนองสนอสนอสารอ่านทำนองสนอโดยคุณครูพันธ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยค่ะ ค่ะสำหรับบทอาขยานบทนี้นะคะ เนื้อหาสาระนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอวิชานะวิชาเนี่ยก็ มีคุณค่ามากเลยนะเราควรที่จะศึกษาหาความรู้ นะให้ให้เรามีความรู้นะเราจะได้มีการมีงานทำที่ดีนะคะ ถือว่าปัญญาปัญญาก็เปรียบเปรียบดังอาวุธนะคะเปรียบดังอาวุธ นะทำให้เรา ประสบความสำเร็จในชีวิต ทำให้เรามีอาชีพการงานที่ดีทำนะคะ ถ้าหากเราขี้เกียจนะเราก็จะ ไม่มีความรู้ แล้วก็ไม่มี วิชาที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะคะถ้าเรามีวิชามีความรู้ก็เปรียบเสมือนว่าเรามี เราจะมีงานมีการมีอาชีพที่ดีนะคะถ้าเรามีอาชีพก็ สามารถที่จะดำรงชีวิตเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวเราได้นะคะเราก็จะเป็นสุขมีความอยู่ มีความเป็นอยู่อย่างมีความสุขนะคะ เขาบอกว่าวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลไหมคะว่า เปรียบเสมือนสินค้า นะเป็นเป็นการเปรียบเทียบนะเป็นการเปรียบเทียบว่าวิชาเนี่ยมีคุณค่ามากเลยมีคุณค่ายิ่งสำหรับเรานะหากใครไม่ตั้งใจเรียนนะก็จะไม่ไม่มีวิชาความรู้ในการศึกษาต่อในการประกอบอาชีพต่างๆนะคะก็จะทำให้เรา ไม่มีกินไม่มีใช้ การดำรงชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุขเลยนะคะ ดังนั้นก็ให้ สอนให้นักเรียนนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนหนังสือนะคะเพื่อที่จะได้มีวิชาความรู้ ไว้สำหรับเลี้ยงชีพของตนเองแล้วก็ เลี้ยงชีพของครอบครัวแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ในอนาคตนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะช่องครูพันธุ์ตุลากันก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะแล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามจมชื่นค่ะ แล้วก็จะในเรื่องของการทำแคบหมูการทำหมูแดดเดียว ทำไร่ทำนาทำสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนละพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาคนบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ นะตอนนี้ก็ สิบสามนาทีแล้วค่ะเหลืออีกสองนาทีค่ะ อีกสองนาทีในการนวดแคบหมูเอานวดหมูแดดเดียวค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะนี่ค่ะ ความเพียรทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ หากเราไม่มีความเพียรถ้าเราท้อแท้ เบื่อหน่ายสิ้นหวัง นะเราต้องลุกขึ้นมาสู้ นะเราลุกขึ้นมาได้เร็วเท่าไหร่เรายิ่งจะเดินหน้าไปได้เร็วเรายิ่งจะประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคไม่มีการงานชิ้นใดที่ไม่มีปัญหาอุปสรรค นะต้องมีปัญหาอุปสรรค นะเราก็ต้องแก้ไขปัญหาวางแผนแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นะมุ่งมั่นตั้งใจ มีความซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพ นะคะเราก็จะประสบความสุขความเจริญนะช่องครูพันธ์ก็จะบูรณาการในเรื่องของ อการสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู อุทิศทุ่มเทสอนเสียสละสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนะนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นักเรียนจะบรรลุผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะครูพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพการงานใดก็ตาม ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะการงานอาชีพที่สุจริต อาชีพสุจริตทุกอาชีพถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะพี่น้องเด้อครูพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอดลเอ่อ ขอคุณพระคุ้มครองแล้วก็ดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะเฮงเฮงปังปังไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพค้าขาย ทำไร่ทำนาทำสวนธุรกิจส่วนตัวขอให้เป็นงานที่สุจริตนะก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จเฮงเฮงปังปังโชคดีร่ำรวยสุขภาพกายสุขภาพจิตดีเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านประสบความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูพันธ์ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะครูฤทธิ์ขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ